องค์ประกอบของมัชฌิมาปฏิปทาหมวดปัญญาข้อสอง สัมมาสังกัปปะ องค์มรรคข้อที่สองนี้ มีคำจำกัดความแบบทั่วไปตามคัมภีร์ดังนี้ ในมหาสติปัฏฐานสูตรทีฆนิกายมหาวรรค มีพุทธพจน์ว่า ภิกษุทั้งหลาย สัมมาสังกัปปะเป็นไฉน เนกขัมมะสังกัปปะ อัพยาบาทสังกัปปะ อวิหิงสาสังกัปปะ นี้เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ นอกจากนี้ ยังมีคำจำกัดความแบบแยกออกเป็นระดับโลกิยะและระดับโลกุตระดังนี้ ในมหาจัตตารีสกสูตรมัชฌิมนิกายอุปริปันธาต มีพุทธพจน์ว่า ภิกษุทั้งหลาย สัมมาสังกัปปะเป็นไฉน เรากล่าวว่า สัมมาสังกัปปะมีสองอย่าง คือสัมมาสังกัปปะที่ยังมีอาสวะ เป็นฝ่ายบุญ อำนวยวิบากแก่ขันธ์อย่างหนึ่ง กับสัมมาสังกัปปะ ที่เป็นอริยะ ไม่มีอาสวะ เป็นโลกุตระ และเป็นองค์มรรค อย่างหนึ่ง สัมมาสังกัปปะที่ยังมีอาสวะ คือเนกขัมมะสังกัปปะอัพยาบาทสังกัปปะ อวิหิงสาสังกัปปะ สัมมาสังกัปปะที่เป็นอริยะ ไม่มีอาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์มรรค คือตักกะความตรึก วิตักกะความนึกคิด สังกัปปะความดำริ อัปปนาความคิดแนบแน่ว พยัปปนาความคิดปักแน่นแฟ้น ความเอาใจจดจ่อลง วจีสังขารของบุคคลผู้มีจิตเป็นอริยะ มีจิตไร้อาสวะ มีอริยมรรคเป็นสมังคี ผู้กำลังเจริญอริยมรรคอยู่ เพื่อรวบรัด ในที่นี้ จะทำความเข้าใจกันแต่เพียงคำจำกัดความแบบทั่วไป ที่เรียกว่าเป็นขั้นโลกิยะเท่านั้น ตามคำจำกัดความแบบนี้ สัมมาสังกัปปะคือความดำริชอบ หรือความนึกคิดในทางที่ถูกต้อง ตรงข้ามกับความดำริผิดที่เรียกว่ามิจฉาสังกัปปะ ซึ่งมีสามอย่างคือ มิจฉาสังกัปปะอย่างที่หนึ่ง กามสังกัปปะ หรือกามวิตก คือความดำริที่เกี่ยวข้องกับกาม ความนึกคิดในทางที่จะแสวงหาหรือหมกมุ่นพัวพันติดข้องอยู่ในสิ่งสนองความต้องการทางประสาททั้งห้า หรือสิ่งสนองตัณหาอุปาทานต่างๆ ความคิดในทางเห็นแก่ตัว เป็นความนึกคิดในฝ่ายราคะหรือโลภะ มิจฉาสังกัปปะอย่างที่สอง พยาบาทสังกัปปะ หรือพยาบาทวิตก คือความดำริที่ประกอบด้วยความขัดเคือง ไม่พอใจ เคียดแค้นชิงชัง คิดเห็นเพ่งมองในแง่ร้ายต่างๆมองคนอื่นเป็นศัตรูผู้มากระทบกระทั่ง เห็นสิ่งทั้งหลายเป็นไปในทางขัดอกขัดใจ เป็นความนึกคิดในฝ่ายโทสะ แง่ถูกกระทบ ซึ่งตรงข้ามกับเมตตา มิจฉาสังกัปปะอย่างที่สาม วิหิงสาสังกัปปะ หรือวิหิงสาวิตก คือความดำริในทางที่จะเบียดเบียนทำร้ายข่มเหงตัดรอนและทำลาย อยากไปกระทบกระทั่งรุกรานผู้อื่น อยากทำให้เขาประสบความทุกข์ความเดือดร้อน เป็นความนึกคิดในฝ่ายโทสะแง่จะไปกระทบ ซึ่งตรงข้ามกับกรุณา ความดำริหรือแนวคิดแบบนี้ เป็นเรื่องปกติของคนส่วนมาก เพราะตามธรรมดาเมื่อปุถุชนรับรู้อารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง โดยการเห็นได้ยินเป็นต้น จะเกิดความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่งในสองอย่าง คือถ้าถูกใจก็ชอบติดใจอยากได้พัวพันคล้อยตาม ถ้าไม่ถูกใจก็ไม่ชอบขัดใจขัดเคืองผลักแย้งเป็นปฏิปักษ์ จากนั้น ความดำรินึกคิดต่างๆก็จะดำเนินไปตามแนวทางหรือตามแรงผลักดันของความชอบและไม่ชอบนั้น ด้วยเหตุนี้ ความคิดของปุถุชนโดยปกติ จึงเป็นความคิดเห็นที่เอนเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง มีความพอใจและไม่พอใจของตนเข้าไปเคลือบแฝงชักจูง ทำให้ไม่เห็นสิ่งทั้งหลายตามที่มันเป็นของมันเองล้วนๆความนึกคิดที่ดำเนินไปจากความถูกใจชอบใจเกิดความติดข้องผัวพันเอียงเข้าหาก็กลายเป็นกามวิตก ส่วนที่ดำเนินไปจากความไม่ถูกใจไม่ชอบใจเกิดความรู้สึกกระทบกระทั่งขัดเคืองชิงชังเป็นปฏิปักษ์มองในแง่ร้าย ก็กลายเป็นพยาบาทวิตก ที่พุ่งออกมาเป็นความคิดรุกรานคิดเบียดเบียนกลั่นแกล้งข่มเหงเล่นล่าทำลายก็กลายเป็นวิหิงสาวิตก ทำให้เกิดทัศนคติหรือเจตคติต่อสิ่งต่างๆอย่างไม่ถูกต้อง ความดำริหรือความนึกคิดที่เอนเอียง ทัศนคติที่บิดเบือนและถูกเคลือบแฝงเช่นนี้ เกิดขึ้นก็เพราะการขาดโยนิโสมนสิการแต่ต้น คือมองสิ่งต่างๆอย่างผิวเผิน รับรู้อารมณ์เข้ามาทั้งดุ้น โดยขาดสติสัมปชัญญะ และปล่อยความนึกคิดให้แล่นไปตามความรู้สึก หรือตามเหตุผลที่มีความชอบใจไม่ชอบใจเป็นตัวนำ ไม่ได้ใช้ความคิดวิเคราะห์แยกแยะและความคิดสืบสาวสอบค้นเหตุปัจจัยตามหลักโยนิโสมนสิการ โดยนัยนี้ มิจฉาทิฏฐิคือความเข้าใจผิดพลาด ไม่มองเห็นสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง จึงทำให้เกิดมิจฉาสังกัปปะ คือดำรินึกคิดและมีทัศนคติต่อสิ่งทั้งหลายอย่างผิดพลาดบิดเบือน และมิจฉาสังกัปปะนี้ก็ส่งผลสะท้อนให้เกิดมิจฉาทิฏฐิ เข้าใจและมองเห็นสิ่งทั้งหลายอย่างผิดพลาดบิดเบือนต่อไป หรือยิ่งขึ้นไปอีก องค์ประกอบทั้งสอง คือมิจฉาทิฏฐิและมิจฉาสังกัปปะ จึงส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกัน ในทางตรงข้าม การที่จะมองเห็นสิ่งทั้งหลายถูกต้องตามที่มันเป็นได้ จะต้องใช้โยนิโสมนสิการ ซึ่งหมายความว่า ขณะนั้น ความนึกคิดความดำริต่างๆ จะต้องปลอดโปร่งเป็นอิสระ ไม่มีทั้งความชอบใจความยึดติดพัวพัน และความไม่ชอบใจผลักแย้งเป็นปฏิปักษ์ต่างๆด้วย ข้อนี้มีความหมายว่า จะต้องมีสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะ และองค์ประกอบทั้งสองอย่างนี้ส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกัน เช่นเดียวกับในฝ่ายมิจฉานั่นเอง โดยนัยนี้ ด้วยการมีโยนิโสมนสิการ ผู้นั้นก็มีสัมมาทิฏฐิ คือมองเห็นและเข้าใจสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง เมื่อมองเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง จึงมีสัมมาสังกัปปะ คือดำรินึกคิดและตั้งทัศนคติต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างถูกต้อง ไม่เอนเอียงยึดติดหรือผลักแย้งเป็นปฏิปักษ์ ท่าทีของจิตใจอย่างนี้ พัฒนาขึ้นไปในขั้นสูงจะกลายเป็นอุเบกขา ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญยิ่งในการใช้ความคิดอย่างได้ผล หาได้มีความหมายเป็นการนิ่งเฉยไม่เอาเรื่องเอาราวอย่างที่มักเข้าใจกันไม่ เมื่อมีความดำรินึกคิดที่เป็นอิสระจากความชอบใจไม่ชอบใจเป็นกลางเช่นนี้ จึงทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง คือเสริมสัมมาทิฏฐิให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้น จากนั้น องค์ประกอบทั้งสองก็สนับสนุนกันและกันหมุนเวียนต่อไป ในภาวะจิตที่มีโยนิโสมนสิการ จึงมีความดำริตริตรึกนึกคิด ซึ่งปลอดโปร่งเป็นอิสระ ปราศจากความเอนเอียงทั้งในทางผูกติดและในทางผลักขัด ตรงข้ามกับมิจฉาสังกัปปะ เรียกว่าสัมมาสังกัปปะ มีสามอย่างเช่นเดียวกัน คือหนึ่ง เนกขัมมะสังกัปปะ หรือเนกขัมมะวิตก คือความดำริที่ปลอดจากโลภะ ความนึกคิดที่ปลอดโปร่งจากกาม ไม่หมกมุ่นพัวพันติดข้องในสิ่งสนองความอยากต่างๆ ความคิดที่ปราศจากความเห็นแก่ตัว ความคิดเสียสละ และความคิดที่เป็นคุณเป็นกุศลทุกอย่าง จัดเป็นความนึกคิดที่ปราศจากราคะหรือโลภะ เนกขัมมะเท่ากับอโลภะ เนกขัมมธาตุเท่ากับกุศลธรรมทั้งปวง สัมมาสังกัปปะอย่างที่สองอพยาบาทสังกัปปะ หรืออพยาบาทวิตก คือความดำริที่ไม่มีความรู้สึกกระทบกระทั่ง ขัดเคืองชิงชังหรือเพ่งมองในแง่ร้ายต่างๆโดยเฉพาะมุ่งเอาธรรมที่ตรงข้ามคือเมตตา ซึ่งหมายถึงความปรารถนาดีความมีไมตรีต้องการให้ผู้อื่นมีความสุข จัดเป็นความนึกคิดที่ปราศจากโทสะอพยาบาทธาตุเท่ากับเมตตา สัมมาสังกัปปะอย่างที่สาม อวิหิงสาสังกัปปะ หรืออวิหิงสาวิตก คือความดำริที่ไม่มีการเบียดเบียนการคิดทำร้ายข่มเหงหรือทำลาย โดยเฉพาะมุ่งเอาธรรมที่ตรงข้ามคือกรุณา ซึ่งหมายถึงความคิดช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นจากความทุกข์ จัดเป็นความนึกคิดที่ปราศจากโทสะเช่นเดียวกัน